สวัสดีจ้าพี่น้องพบกับช่อง Boss Bam ชาวนาบ้านบ้าน มื้อนี้แม่หน่อยกับผ้าลูกผ้าหลานหมูลูกมา กินข้าวปลาอยู่หน้าคือเก่าจ้า มื้อนี้มีเมนูทอดไข่ผัดเผ็ดจระเข้ กับตำบักหุ่ง แล้วก็ว่าสิต้มก๋วยจั๊บใส่โครงไก่นำ อันนี้แผนก แผนกหุงข้าวจ้า
จอร์จมันยอดมาก
เก็บข้าวกากแล้วล้างข้าวแล้ว กำลังสิเอาน้ำใส่
ผัดเผ็ดจระเข้
<laughs> พุ่นแผนกดังไฟ แผนกหุงข้าว โอ้ยมันเป็นตะลนหมอแถวบ้านนี้ แต่สีนัว
โอ้โน
หลายเกยอันนี้แผนกอนอัวนี่ นี่แผนกอน
ฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
มาเบิ่งแผนกดังไฟก่อนพี่น้อง อันนี้ผู้เฮ็ดเตาได้นี่ผู้เฮ็ดเตา
โอ้พระเจ้าจอร์จ
กำลังพาฟืนอยู่
มันยอดมาก
อ่ะตอนนี้ก็จุดไฟแล้วจ้า เมาตั้งแต่อัน โทรศัพท์อยู่ ลืมอัด เออสอดเข้าไปเลยลูก นี่ละ คือสว่ามาเข้าค่ายลูกเสือ
เอาข้าวลูกครับ
อืมระวังถือกันนะลูกเด้อ
อืม
ปันระวังพาถือกันลูก ไปไปฟันไกลๆกันนะลูก ปัน
โอ้ยเดี๋ยวหาที่ร่มๆ
เออ ไปไปฟันอยู่พุ่นละลูก ตาเอาไปงุ้มไปเลยลูก ทอด
นั่นเดี๋ยวจัด
ทอดไข่ง่ายๆ พี่น้อง ใส่แต่ซอสแม็กกี้ เพราะว่าลูกข่อยบ่มักกินกระเทียม
ลูกเที่ยมมามากิน ปันอย่าเล่น ไอ้ฝันไอ้ไอ้ฝันนะไอ้ฝัน
หนูหน่อยเอาเอาไข่ใส่อีกลูก
พิซซ่ามาแล้ว
พริกกระเทียมพริกแกง
ยังนั่นครับ สัมผัสเนี่ย ยังนั่น
พริกพริกกระเทียมพริกแกงลูก อ่ะ
ใส่ยังอีกวันนี้
เอาปานเอาไปล้างลูก
ใส่ยังอีกวันนี้แม่ครัว
อ้าวผัดพริกกระเทียมพริกแกงให้หอมซะก่อน อื้อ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 น้ำมันเด่นใส่ <laughs> อืม กำลังหอมกำลังหอม
ตัว
ใส่ยังอีกวันนี้
สาบาน
เนื้อ
เนื้อแคจ้าอันนี้เนื้อจระเข้นะนี่ โอ้ว่ามันเนื้อไก่ได้อพี่น้อง ใส่ลงไปเลย
เนื้อปลาซิวได้นี่ครับ
เดี๋ยวว่ามั่ว
โปรโมทนะ
อ่ะ ผัดเผ็ดแค่
หุ่นพริกเฮียลงไปล่ะ เนื้อแบบแดง ไฟตัวนี้ก็อยากเข้ากล้อง
อันส่งซ่อนส่งซ่อนให้แม่นะ
ซูมใกล้ๆ แจ็คซอนนี่
สาม
เอา ผากน้ำในที่ล่ะ
สามซ้อนที่กัน
จุเนื้อจระเข้วะ
น้ำตาล โอ้โห อ่ะ
มันได้เป็นปลาหวานธรรมดา
ประมาณ สองซ้อน
สองส่วนมันนั่นยังเพิ่มซะอยู่
มาเด้อพ่อกินข้าว
แล้วฟ้าปุ้งฟ้าปุ้ง
อันตอนนี้แม่นายก็เอาไม้มาผาดสองข้างนะจ้าเพราะว่า มันอันมันมอระบายอากาศนะ
ล่องขวมนี่ล่ะจับไว้นำ
โอ้ฮอนฮอนฮอน เพราะว่ามันต้องใส่ไฟแรงในการเคี่ยวเขาปรุงรสชาติได้พอดีแล้วเขาก็เคี่ยวมันนี่ เคี่ยวให้มันเข้มข้น ให้มันเข้า แล้วมาเคี่ยวเคี่ยวได้ที่แล้วก็ใส่ใบกะเพราเลยบัดก็คือเรียบร้อยจ้า พากันมักน้ำบ่ เออถ้ามักน้ำเอาซ้ำนี่เลยพอแล้ว เอาใบกะเพราใส่เลยปุ้ยมันลูก ใส่เลยลูกใส่ลงไปเลยโอเค ใส่ไปเลยลูก
น้อยๆยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ย
แม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าคือกัน
ไม่ว่างหมดเลยพี่
ปัน
อ้าว
ให้เขามาที่ละปุ้ย
จ้าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเมนูผัดเผ็ดจระเข้
ไหนดูสีหน้าสิ ว้าว
จ้าเรียบร้อยค่ะ
จักไรจ้ะ
แล้วละจ้าพี่น้องผัดเผ็ดจระเข้ จ้ากับเขาวมื้อนี้มีผัดเผ็ดจระเข้ มี ลูกสิ้นตำบักหุ่ง ทอดไข่แล้วก็พะแนงเนื้อจ้า หุ่นสองสาวใส่งามงาม แซ่บบ่แบม แซ่บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มามาลงมือลงมือ
ขึ้นไหนอ่ะ
ลงมือจานมาหลายเบิ้งนี่
เจ้า
ไม่หน่อยสิหน่วยกล้าตายก่อนหมู
โอ้ยเขาจะซิมก่อนเจ้าละแม่
เอาบ่ <laughs> กินเลยลูกบันกินกินกิน
มันอย่าบัง
มา
ผมไม่ใช่เป็นอับฝัง
อย่าอย่าเห็ดน้ำเฮียเด้
อื
ของไผ่ของไผ่วะนี่
ม อร่อย
เอาเลย
เอาเลย
เขากินน้ำมันเหรอ
อืมห้องมันนี่
อืม
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ไม่ใส่
โอ้ย
อืมเนื้อมันเหนียวเหนียว
อันไหนของ
ออดบี
อีบอร์ด
คุณบอด
สิว่าคือเนื้อไก่กับบ่บ่คือคัก
บอดนายโบนายเพเกมันฉี่แห้งดื้อ
คล้ายๆเนื้อหมูเลย
เอาเขาเป็นคนนิสัยดีเนาะ
อืม แซ่บเอานี่ในลูกชิ้นอีก เอากินกินกิน
มันคือเป็นจังซี่วะ
อันคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้าเด้อกินข้าวก่อน
ตัวหนูจะแตกแตกเลย
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ตัง
จ้าคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ตัง
เบอร์เห็นเหลือคน
ลาไปด้วยผัดเผ็ดจระเข้นี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า